เห็นยัง
ยัง
เอ้า ไหนไม่เอา
ชี้อยากซื้อนี้หมดไหมอ่ะ ได้ไหม
ไม่เอาตุ๊กตา เอ้ย โจไม่กลัวเหรอโจ ปุยปุยซื้อละคาดเลยนะ แบบเฉย หลับหรือเปล่าคนนี้
คลิปนี้BeeShoShiจะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นกันที่มิกซ์ จตุจักรค่ะ คลิปนี้ถ่ายทำกันเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2567 ค่ะ ซึ่งตรงกับวันแม่พอดีเลย เราก็ไปเดินเล่นกันใกล้ๆบ้านนะคะ ไปชมบรรยากาศกันสิว่าจะเป็นยังไงคะ หลังจากไม่ได้ไปนานมากเลย
ขึ้นภูเขา ขึ้นภูเขาแล้ว
อุ้ย
ไม่เคยไป
เหมือนขึ้นไปสวรรค์เลย
<laughs> พูดอย่างนี้ได้ยังไงเรา
โฟชิพูดดีๆเดี๋ยวชิตกนรก
เอ้ย
ขึ้นสวรรค์ไปเฝ้าพระอินทร์แล้ว
<laughs>
ป้ากับแม่เคยไปมัน
เคยมานานแล้ว เคยมาตอนนั้นเรามาตอนลอยกระทงอะแต่ที่
หนูเคยเกิดปะ
ที่เทนชีซื้อไอติมอะไอติมที่แบบไอติมตุรกีอะที่เขาแบบ ให้เราไม่ให้เราให้เราไม่ให้เราอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ที่
ที่แบบเขาเล่นๆน่ะนะ
ที่เนี่ยแหละ
อ๋อจำได้เลย
ชิจำก็จำได้
ก็ตักไม่ให้เรากินใช่ป่ะ
ใช่อันน่ะเขาเรียกไอติมตุรกีไอติมหลอกคน ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
อะไรอ่ะ
อันนี้จังหวัดจตุจักรค่ะ
ทำไมตลาดอย่างเยอะอ่ะ
ใช่ที่นี่
แล้วมีโซลาร์เซลล์ด้วยอ่ะ
เรียกว่าจตุจักร
โอ้ย
แล้วมี
ปีไม่ถึงอ่ะ
ปีนไม่ได้ลูกเดี๋ยวตกไปเถอะไป
แล้วก็มีโซลาร์เซลล์อยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะ
หนูมองไม่เห็นหน้าแม่อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยหนูมองไม่เห็น
ไป อ๋อไม่เห็นเหรอ เอ้ยเดี๋ยวอุ้ม เออเกาะไว้ดูพี่อุ้มน้องโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
อุ้ยเลย
เห็นยัง เห็นยัง
ยัง
เอ้า ไปหาอะไรกินก่อนดีกว่าไหม
รถไฟ
หาของหวานก่อนดีกว่า
ไม่รถไฟ
รถไฟฟ้ามาหานะเธอ ไปกันเถอะ
แล้วทางหยุดอ่ะ
ไปพี่โชว์เขาจอดรับคนไง ลงลิฟต์กันค่ะอู้ลิฟต์ใหญ่มากเลยอะ ลิฟต์แบบเหมือนลิฟต์ส่งของอะเนาะ โชว์ดูคนบ้าสองคน ฟู้ดคอร์ท
เห็นป่ะฟู้ดคืออะไรฟอร์ดคืออะไร
อยู่ชั้น 3
ฟู้ดพาวเดอร์ก็คือฟู้ดอะไรนะ
อ่ะอยู่ชั้น3เฮ้ยลงไม่ได้อีก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แงคืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เขาขายประกัด
แต่อยู่บ้านเนี่ย
มีเสื้อผ้าด้วยอ่ะเธอ วิ50 บาทเองอ่ะ
สุดท้าย
หน้าตามจัง
นั่งรอ
ไปมาเร็วๆฟ้าไปแล้ว
50 บาท อันนี้หลายอย่างเลย <laughs> ทำไมชอบให้แม่ปีกออกจากเสื้อผ้าจังเลยอ่ะ
ฟ้าไปใหญ่แม่ฟ้าไปใหญ่แล้วฟ้ามันอยู่นะ เหมือนแม่เลยอ่ะฟ้าเหมือนแม่
ทำไมอ่ะเราก็ต้องมาดูของอ่ะ
กางเกงให้โชว์ กางเกงใส่นอนกางเกงไม่มีเลย
ของจีปาถะนะคะ20 บาท 10 บาทค่ะ
ชี้ซื้อไหมนั่นแหละ อะไร ซื้อไหมนั่นน่ะราคา10 บาททุกอย่างเลย ซื้อไหม
10 บาทอีกแล้ว10 บาทอีกแล้ว
ซื้อไหมอ่ะนั่นราคา10 บาทเลยนะ
อ๋อนี่อะไรอ่ะอันนี้พวกสัตว์ขายพวกสัตว์
และก็มีคาเฟ่น้องหมาด้วยค่ะ เสื้อผ้าก็จะเยอะหน่อยนะคะ นี่ชุดชั้นใน 50 บาท พวกเสื้อกีฬาก็สปอร์ตบาร์100แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นของฝากค่ะ พวกขนมนมเนยต่างๆนะคะ
300 บาทนะครับทุกคน สวยมากเลยเป็นทองนะคะ
นั่นราคา1,000 บาท
เราไปขึ้นฟู้ดคอร์ทกันดีกว่าค่ะทุกคน เสื้อในไหมคะ มีตู้คีบ
แม่ซื้อเอง
ตู้แบบ เขาเรียกว่าตู้เสียเงินโดยใช่เหตุนะคะเพราะว่าเราไม่
มาทำไมอ่ะซื้อเหรอซื้อเหรอมา
ได้เราบอกว่าตู้เสียเงินโดยใช้เหตุไงไม่ฟังเลย
ก็ไม่บอกไม่ใช่เหรอ
พอคีบไปก็
ก็ไม่มาทางนี้ทำไม
เสียตังค์เปล่านะคะ
ก็ไม่มาทางนี้ทำไม
ขึ้นบันไดไงลูกทำไมลูก ไม่ดูล่ะคะ อ้าวขึ้นค่ะ1 2 อึบ
หนึ่งสอง
นี่เป็นตุ๊กตาไม้เหรอ โอ้
ดูแล้วมาลูกไม่ชอบอันนี้
เจ้าเนาะจะได้ไม่เปลืองเนาะ
เอ้แม่ แม่ปลาชอบว่าอ้วนอ้วนอ้วน
ชี้ดูดิ
ชอบนะ
อลังอลังมากเลยค่ะทุกคน
ตัวละ870
One Piece
ถ้าปลาไม่เห็นตัวนี้นะ
แต่นี้สวยเนาะใช่ไหมชอบใช่ไหม
เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยถ้าปลาก็อยู่
อี แบทแมนอ่ะ มินเนี่ยน
ดูสิ
ดูหน้านะหน้าเป็นยังไง หน้าเป็นยังไง ไปไหนไม่เอา
ชี้อยากซื้อนี้หมดไหมอ่ะ
ไปไหนไปไหน
ไม่เอาตุ๊กตาเองลูกเดี๋ยวซื้อใน Shopee ให้
โอ้โหตุ๊กตาโคตรเยอะอ่ะชีจะซื้อหมดแน่นอนเลย
เลยที่น้ำมันเต็มเลย
โอเคฉันนอนเอาไว้วันหลังไว้วันหลังลูกวันหลังวันนี้เรามาทานของหวาน ดูหน้าดิดูหน้าดิ มีเลสไน อ๋อรู้แล้ววันเกิด วันเกิดวันเกิดวันเกิดโอเคนะ
เดี๋ยวพามาซื้อ เกิดมาซื้อที่นี่นะมาเลือกที่นี่โอเคไหม
วันเกิด
ที่เท่าไหร่หรอ
วันเกิดนะคะ
วันเกิด
โอเค
โอเค เอาหลายอย่างจังเลยอ่ะ
ชี้อะกี่วันถึงวันเกิดชี้
4 ธันวาค่ะ
4 ธันวา
ใช่
ไม่ใช่มันถึง
ใช่อีกตั้งนานเลยอีกตั้งนานเลยอันนี้สิงหาเอง
150 บาทเล่นกับแมว
ก็
อะไร
อะไรอุ้ยคาเฟ่แมวเหรอ
แปลว่า1 เดือน
เมื่อกี้ไม่เห็นเหรอคาเฟ่หมา150
ไปหาของหวานก่อน
หนึ่งสองตึ้ง
ร้านนี่ถ่ายไปเลยร้านนี้เดี๋ยวมาซื้อให้
โอเคชิน้ำมันรัวๆเลยนะ
บอก อย่างนี้ก็ไม่สะพายแล้วดิ โหย เรามาชั้นอาหารกันนะคะทุกคน ไอติมไหมคะ น้ำส้มน้ำมะพร้าวไหม ข้าวไก่ทอดพี่โชข้าวไก่ทอดไหมลูก ข้าวไก่ทอด
ไม่
เดียวละ
โซนนี้มืดๆเราไปนั่งตรงนู้นดีกว่าข้างนอกอ่ะ
เลี้ยวเดียวละ
ดูซิเลงดีเอาอะไรไอติมนี้น่ากินอ่ะ
หนูก็เหมือนกัน
เนี่ย แต่ที่นี่มีไอติมไม่นี่ด้วยนะ เสี่ยวแย่อ่ะ เสี่ยวมี่เอ้ยไม่ใช่เยี่ยวแย่ เยี่ยว <laughs> โขงเหรินไม่ใช่ไอติมอะไรวะชื่อจำยากชะมัด
เสี่ยวมี่อันนั้นก็มันมือถือ
เสี่ยวมี่ย่อมือถือใช่ ขนมหวานไหมเธอ
ไหนขนมหวาน
นู้นเดี๋ยวเราไปนั่งสักสว่างสว่างหน่อยนี่เนี่ยขนมหวานเนี่ยป่ะ
ไก่ขนมหวานไม่เหรอ
โอเค
เดี๋ยวแม่หาอยากกินยำว่ะกินพิซซ่าไหมล่ะลูก พิซซ่าไหมพี่โช พิซซ่าป่ะ
เอาดีพิซซ่า
ราเมงไหม ราเมงไหม
เอา
เอาไหม
เอาทุกอย่าง
<laughs>
ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
ยังใช่ยังไม่ได้ทันแบบนั่งเลยอ่ะดูดิเกลี้ยงละไก่หายสงสัยเขาลืมให้ไก่มาแน่ๆเลยอ่ะ ดูดิแม่ยังไม่ทันกินเลยอ่ะ <laughs> ไก่เขาลืมให้ไก่มาเดี๋ยวไปทวงให้ <laughs> นี่บรรยากาศตรงหอนาฬิกาจตุจักรนะคะ
พูดแล้วสะอาดมันคือตลาดเต็มหมดเลยอะ
ใช่ตลาด
ดูนะนี่โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ กินข้าวมันไก่นอกบ้าน ระวัง
เราโดนงับไป
มันจะให้ไง
ชี้
แน่นอน
ลองไปยืนเทียบดิชี้ลองยืนเทียบดิชี้ตัวนิดเดียวเองอะ อุ้ย
แม่ดูตัวนี้ดิ
เหมือนแกะเลยอะ
ดูตัวนี้ดิ
เออ
ใหญ่อะหมาทีนี้มันอยู่อายุเท่าไหร่เนี่ยอายุประมาณ100 ปีแล้วเนี่ย
น่ารักอ่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ดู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 
Yeah.
อันนี้งูลอก
ใช่หลอกขาบนะ
งูลอก อีกัวน่าอีกัวน่า
อย่าไปจิ้มอย่าไปเคาะ
อะไรอันนี้ตัวอะไรก่อน
วันนี้
จิ้งอะไรนะ
อย่าลูก
ทำไมเนี่ย
จิ้งเหลน
ไหนจิ้งเหลน
เนี่ย
อ๋อ
จิ้งเหลนใช่ไหม
โอเค
อุ้ยลูกๆน้อนน้อน
ดูข้างบน
โชว์ไม่กลัวเหรอโช
ไม่กลัว
ตัวเหมือนตัวที่เราจับได้ที่บ้านเราเลยนะ หาตะกุยออกเลยเนี่ย
โอเคให้
นั้นเราก็เอาตัวที่บ้านเรามาขายได้ดิชิ
ไม่มีหูใช่ไหมเนี่ย
จับดิ ทุกคนนี่ตัวอะไร
ตัวเงินตัวทอง
ใช่ไหมที่บ้านเราก็มีตัวหนึ่ง อุ้ยตัวนี้เท่อะเธอ50 บาทเองอะ ตัวใหญ่ไหม ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ได้ไหมอะ น่ารักดีเนาะ แต่แม่ไม่น่าจะรอด
สวยไหม
เสียเงิน
ไปเสียเงินเหรอ
ใช่ไปเสียเงิน
ไม่อะเยอะซะด้วย ไม่หล่นอ่ะ โอ้โห อภิมหากุญแจ
Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray.
เขาวาดรูปเห็นไหม นี่คือการวาดนะ Don't touch นะ ดู
อย่าเลยเราเดินไม่นานที่สุดหรอก
อุ้ยเสือดูเสือ สุดยอด โอ้ my god
อย่าจับ
โอ้สิงโต
อย่าเจ็บเลย
อุ้ยชุดเหมือนชีเลยอะดูดิ
อย่าเลยนะ
ชุดเหมือนชีเลยดูดิ
อย่าเลยอย่าเสียเวลาในการเนี่ย
<laughs>
เดินไม่นานที่สุดเลยเนี่ยเห็นไหมตรงต้นนั่นน่ะ
อุ้ยรองเท้าอาณาจักรรองเท้า เข้าไปเลย เข้าไปเลย20 บาท ปุยปุยสีฟ้า ปุยปุยสีฟ้า ไหนลองกระจก ปุยปุยซื้อละคาดเลยนะ ซื้อละคาดเลยนะ
อยู่แป๊บนึง
สวยมากเลยอะเรื่องไม่ถูก เรื่องไม่ถูก นี่สวย นะสวยไหมสวยไหม
สวย
สวย
อุ้ยแม่ไวเซล
เอา
ไวเซลไวเซลเอ้ยน่ารักอ่ะ เอานี้ดีกว่า โบทองนะคะทุกคน
สวยไหม สวย
สวย
สวยทุกสิ่งอย่าง
มีหมีเนยด้วยนะ
นี่ โอ้โหต่างหู
หมีเนย
ไม่ใช่ทอง
นี่
อันนี้เรียก
คอปเปอร์
ไข่มุก
แม่ลองบีบอย่างนี้ดิ หนีบหน้าอ่ะ
ไม่เอาไม่เอามันใหญ่ไป โอ้ยเลือกไม่ถูก ไม่หวัดไม่แหละไม่ไหวค่ะ เยอะจัด
เยอะขนาดนั้นน่ะถ้าราคาทั้งหมดถ้าทั้งหมดอ่ะ
ไม่ใช่ปิ่นไหม
คืออะไร
ปิ่นปักผมอะ
อ๋อที่ปักผม
เออ เหมือนหนังจีนอะ แต่ว่าชิไม่ได้ประกวดแล้วก็ไม่ต้องซื้อแล้วล่ะ <laughs> ตอนแรกว่าอยากจะซื้อเก็บไว้ใช้ในงานประกวด
จะประกวดในโรงเรียนนะแม่ ชินามอน ชินามอน ชินามอนนะ
ไปเลย
หนูชอบชินามอนเพราะว่าคำแรกอะมันเป็นคำว่าชิ
อ๋อ ไม่เกี่ยวเลย
แม่นะ
เหมาะนะ
เหมาะนะ
เหมาะนะแม่
แม่หนูว่านี้เหมาะกับแม่นะ
อันนี้ดีกว่าใหญ่ดี จะถูกจะแพงเอาใหญ่เข้าไว้ นี่ก็ได้นี่ก็น่ารักเนี่ย เมโลดี้
ก็ได้
แต่จริงๆ เอาใหญ่ๆเวอร์วังไว้ก่อนก็ดีนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เอาไหนก่อน
เอานี้
ฟ้าเลยเหรอ
เอาสีรุ้งดีกว่าชอบสีรุ้ง
ลุงแหละลายสีดิ
ชอบรุ้ง
อุ้ยมีไฟด้วย เอานิ้วมา
ใส่พอดี
จริงเหรอ เวอร์วังดีนะ
ใช่
อ่ะโอเค
เราอันนี้เป็น rockstar ได้เลยนะเนี่ย
ก็สวย
สวยเหมือนกัน
สวยสิ่งอย่างสวยทุกสิ่งอย่าง
และในร้านนี้ก็มีกล่องสุ่มด้วยนะ
เหรอ
เนี่ย
ทุกอย่าง20วิชิตตัวนี้ก็น่ารักเหรอเนี่ย
เอากล่องสุ่มไหม
ไม่เอา เพราะอะไรเปิดออกมาเดี๋ยวก็ไม่โดนใจสุ่มอะไรล่ะ นี่ก็สวยนะเนี่ย
พวงกุญแจ
พวงกุญแจ
เฮ้ยอันนี้สามารถเอาไปตั้งกล้องได้นะเนี่ย
อันไหนสวยสุด อันนั้นแหละอันเนี้ยสวยสุดละเนี่ยสวยสุดละ อันเนี้ยแหละ ไปจ่ายตังค์
และนอกจากนี้นะคะในชั้นหนึ่งก็จะมีร้านอาหารใหญ่ๆค่ะอย่างกูโรตีชาชักร้านไอติมสเวนเซ่นแล้วก็แบรนด์ดังอื่นๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ เสียงเข้าอะค่ะก็เลยต้องอัดเอาเนาะบ๊ายบาย